สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา
ครับผม
Team Frigid นะครับ
คิด
ผม FRG Blackhood ครับ
ผม FRG ไร้นามนะครับ
โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับชุดใหม่นะครับ ล่าสุดอย่าง Collector Pack นะครับ DCP 05 นะครับ ที่มาพร้อมกับ ของเสริมชุดเก่าอย่าง Overlord DN นะครับ Majesty Lord Buster แล้วก็ Phantom Overlord เหมือนกันนะครับ Phantom
และจากนั้นจะมี 5 สายใหม่ครับผม Glitter นั่นเองครับผมเป็นการมาถึงของDuo Nation นะครับผมนะที่มีเฉพาะนะครับผมของแต่ละ Glitter นะครับก็จะมีด้วย สีเหลืองอย่างเทเกียนะครับผมแล้วก็เอวาโลโลวาแล้วก็คีออสแล้วก็สุดท้ายจะเป็นทามายุระนะครับผม
แล้วก็เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาเปิดกันให้ดู1 carton เลยนะครับ 12บล็อก ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกัน
นี่ก็เป็น Product นะครับผม นี่หลังจะเป็น Glitter 5 อันนะครับ พีได้ละตัวเริ่มเทเกียนะครับอุ้ยเอ้ย SP
เอ้ย C pack ปะ
CA SP Pack นี่อะไร ครับ
C pack
พูด
พูดไปเลยพูดไปเลย
ก็อันนี้จะเป็นมีโอกาสได้ SP Pack เนาะเท่าไหร่นะพี่
มีซองเดียว
มีซองเดียวก็ได้มาเป็น
ในหนึ่งบล็อกหนึ่งซองต่อบล็อก แต่ว่าใช่แต่ว่ามันจะมี
ซองต่อบล็อก
หนึ่งตั้นจะมีสุ่มเสก อยู่3แพ็ค
นี่จะเป็นตัวเริ่มเทเกีย SP ครับผมเกรด2โลโลวาเกรด2เอวาแล้วก็เป็นเกรด0ของคีออสนะครับ
จากหัวหน้าหน่วยสาร
จากนักศึกษาก็อธิบายเลยครับ
อ่าอาจจะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมกล่องนี้ ลองพูดมาสิยังไง
ครับก็จากที่เห็นไปเนาะเรายังมี SP แค่4ใบต่อบล็อกครับผม ซึ่งปกติ rate มันจะเป็น SP 5ใบเนาะแต่ว่ามันโดนลดไปใบหนึ่งเพราะว่าจะเอาไปสุ่มการ์ดเสกนั่นเองการ์ดเสกก็จะมีตัว Majesty ตัวPhantom Overlord แล้วก็ตัว Overlord DN นั่นเองครับผมซึ่งก็เดี๋ยวก็ไปลุ้นๆกันว่าตอนนี้จะ อยู่บล็อกไหนหรืออะไรยังไงครับผมแต่ว่าน่าจะ ออกแน่ๆ1ตั้น3ตัวนั่นเอง ครับ
โอเคครับงั้นไปต่อกันที่บล็อก2กันเลย
มาแล้ว
อ่า
2 SP น้อง เอวาเกียรติศูนย์นะครับ
ออเดอร์
ออเดอร์บัตเตอร์ แล้วก็ น้องเพื่อนโลโลวา
ของเพื่อนโลโลวา
นั่นเองครับผมแล้วก็ตัวมารอน
แล้วก็
มารอนนะครับ
เซต
สรุปบล็อกที่2นะครับมี มารอนนะครับเพื่อนโลโลวาออเดอร์บัสเตอร์ครับแล้วก็ตัวเริ่มเอวานะครับเราไปต่อกันบล็อกที่3
นั่นเองครับ
เป็นฮิวอ่ะพี่เขาพูดเลย
เป็นฮิลทิกเกอร์ครับผม วุ้นในวาน
นี่วาน SP ครับ
ใบที่ทุกคน ตามหา
โอ
แล้วโอ้โห
้
เบอร์นิ่งฮอร์
สุดยอดเบอร์นิ่งฮอน
Burning Horn อีกตัวแล้วก็เตเกียด้วย
และเทเกรีย
SP อันนี้โหดจัด
อันนี้โหดจัดเลย
เดี๋ยวคุ้มๆฮะ
ครับผม
เอาใช้กันสนุกสนาน
โอเคครับก็บล็อก3ครับโหดมากครับ ประมาณนี้เลย ก็อย่างที่เห็นเลยอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นบล็อก4นะครับ
อ่า
เฮ้ย SP ซองสุดท้าย
SP เตเกียเกรด1ครับ
เกมหนึ่งเทเกีย
แล้วก็
โอลอดเดียน
โอเวอร์ลอด DN ค่อนข้างสวยเลยครับ ออเดอร์นะครับเอวาออเดอร์วิจัยแล้วก็ธรรมยุรา
เอวา อามายุระนะครับ
ไม่แย่นะใบไอ้นี่ทั้งนั้นเลย
ไม่แย่ครับไม่แย่
ใบใช้อยู่แล้วฮะ
ของแวนก็
ทั้ง 3ตัวกับไลน์เทเกรีย
โอเคครับของบล็อกที่4นะครับจบลงด้วยประมาณนี้ครับ SP ครับเตเกียครับDN ออเดอร์วิจัยครับแล้วก็ธรรมยุราเกรด3นะครับ ก็เข้าสู่บล็อกที่
เดี๋ยวตัดไปที่นี่กัน
งั้นก็เดี๋ยวไปเข้าสู่บล็อกที่5นะแต่ขั้นชมระหว่างรายการครับนี่ครับนี่คือสิ่งที่จะต้องได้รับในทุกๆบล็อกนะครับที่ซื้อ แล้วก็
เป็น topper
เป็น topper ครับ แล้วก็มีลุ้นหลังกล่อง เอ้ยหลังกล่องนี่ว่าหลังถุงด้วยนะครับ นี่เป็นออเดอร์วิจัยเกรด1นะครับ ที่หลายคนน่าจะตามหาแล้วส่วนมากก็จะเป็นไลน์ๆนะครับที่เหลือข้างใน
มันจะเป็นอีกออเดอร์อีกใบหนึ่งพี่
มีออเดอร์อีกใบด้วยอ๋อนี่เป็นของ
ใช่จะเป็นใบนี้
ย้อน
คีออส
ครับมันจะมีอยู่5แบบอยู่5สีครับแล้วมันก็จะสุ่มมาในซองนี้ สองแบบ นั่นเอง
ก็คือ1ซองเอ็นหนึ่งก็คือ1ถุงแล้วใช้ถุงแล้วกัน1ถุงได้สุ่มหลังอัน2อัน
ใช่ ใช่
โอเค
แต่จาก5แบบนะก็ไปลุ้นๆเอาว่า จะได้อะไรซึ่งแน่นอนฮะใครๆก็หากันนั่นก็คือออเดอร์
ออเดอร์ของเอวา
เอวานั่นเอง
มันซูพีเรียนะครับ
ครับแต่ตอนนี้ได้มา2ใบแล้ว
ได้มา 2แล้วครับ
<laughs> ทำไมมัน
เก่งจังครับ ได้มา3แล้วครับ
เกียร์
โอ้โหแล้วเทเกียร์ด้วยฮะ หากันให้ควักรุ่นนี้
โอ้โห เริ่มมาก็3แล้วครับ พร้อมเล่นแล้วนะหรือเปล่า
ก็ถือว่าบอก ก็ส่วนใหญ่
ดูดีมากๆ
ใส่กัน4ครับผมแต่ก็เล่นกันประมาณนี้แหละ
โอเค โอ้โห นึกว่าจะได้4เลยนะครับ เก่งมาก
ถ้าได้4ก็คุ้ม
ประมาณนี้ครับของ4บล็อกแรกนะครับ
ครับผม
โอเค ไป งั้นเราเข้าสู่บล็อกที่5เลยไหมครับ
ครับเดี๋ยวคัดก่อน
โอเคครับเข้าสู่บล็อกที่5กันเลยนะครับ
ครับก็มาแล้วนะครับ SP นะครับของบล็อกที่ 5 ก็จะเป็น ฮิวกันเวฟของสีแดงนะครับผมเป็นทามามิระเกรด1ฮิวของสีเขียวแล้วก็แฟนทอมโอเวอร์ลอดนั่นเองครับที่เป็น SP ครับผม
โอเคครับ สำหรับบล็อกที่ 5 นะครับ ก็ Phantom Overlord ครับ Heal กันเวฟของ สีเขียวกับสีแดงนะครับ แล้วก็ทำไมเวลาเกต1โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเข้าสู่บล็อกที่ 6
โอ้ SP มาละ นี่จะเป็น SP นะครับผมฮิวกันเวฟของ Dark State นะครับผมตัวเริ่มโลโลวาแล้วก็เคลนะครับผมแล้วก็จะเป็นอัลเทอร์เกน1คีออสนะครับผม
โอเคครับสำหรับบล็อกที่ 6 นะครับ ก็ฮิวกันเวฟนะครับของสีน้ำเงินตัวเริ่มโลโลวา คู่เกย์ชื่อเคลนะครับ แล้วก็เกต1คีออนนะครับ แล้วก็ไปต่อกันบล็อกที่ 7
แล้วตอนนี้ทำอะไร
เห็นอยากลองแกะ
ใจกูนะ
อุ้ย SP มาแล้ว
SP นะครับผมก็จะเป็นวิงเกาเบรฟตัวเริ่มนั่นเองครับผมก็เป็นเทเกียดำนะครับผม
อุ้ย
SP ก็จะเป็นคู่เบดิเวียนะครับผมและเป็นลาลามินะครับผม SP นั่นเอง
โอเคครับก็สำหรับกล่องที่ 7 นะครับ ค่อนข้างดูดีเลยครับ ก็ตัวเริ่มนะครับวิงเกานะครับวิงเกาเบรฟขอโทษนะ แล้วก็เตเกียร่างดำนะครับเกือบไปละ แล้วก็คนนี้เป็นลาลามิคนนี้ลาลามิ แล้วก็มีเบดิเวียนะครับ คู่เกย์ของเครนะครับ โอเค เข้าสู่กล่องที่ 8
กูถามเพื่อจะซื้อสิ
อุ้ย อุ้ย เปิดมาก็เสกเลย อาจจะเป็น
S เสก SP อ๋อ SP Pack ครับ
SP Maple นะครับผม ตัวเริ่มทามายุระ โลวาครับผมเกรด3ก็จะเป็น มิคานิเกรด 3 นั่นเองครับผม
มีคันนี้มีคันนี้เวอร์ชันเกรด 3
เป็นเสกนะครับผมตั้งแต่สองแรก
เป็น PSP เป็น SP ยังไม่เสกยังไม่เสก
อ๋อโอเคเยอะเยอะพูดเฉยๆอาจจะได้เสกก็ได้
นี่
เฮ้ยได้เลยครับเสก โอ
โอ้้ มาแล้วครับ Overlord The End นะครับ
ครับครับ เสก Overlord The End นะครับผมว้าวสวยมากเลยครับผมไร้กรอบนะครับ นี่
ก็สำหรับบล็อกที่ 8 นะครับ รอบนี้มาแล้วครับ Sec ที่เราตามหานะครับ แต่ว่าจะกล่าวไปอย่างสุดท้ายครับก็มี SP Maple นะครับ มีตัวเริ่มธรรมายุระครับ มีโลโลวา himself เลยนะครับ แล้วก็มีมิคานิครับ แล้วก็แน่นอนครับ จุดเด่นของเราครับ Sec Dragonix Overlord The End นะครับ ในที่สุดก็มาครับ Sec แรกโอเค งั้นเราก็ไปที่บล็อก 9 กันเลยดีกว่า มา
มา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 
ครับในส่วนของ promo สุ่มหลังกล่องก็จะได้เป็นของเทเกียกับคีออสนั่นเองนะครับผม ส่วนอันที่2นะครับ อันที่2ได้เป็นของทามายุระกับของคีออสนะครับผม อันที่3ก็จะเป็นของเทเกียกับของโรวาครับผม
โอเทเกียเยอะนะครับรอบนี้
เทมาจริงครับ เทเกียคีออสแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นของโรโรวากับของฮามายุระนั่นเองผมก็
โอเค
สรุปมาพูดเลยสรุปก็คือจะได้ ออเดอร์ สี โอ้ ได้ของทุกสียกเว้นสีเทานะครับอย่างละ2นั่นเองนะครับผม ได้เทเกีย2คีออส2ฮามายุระ2แล้วก็โรวา2นั่นเองครับ เอวา0ก็มาอยู่2ที่9ครับผม
โอเคครับ SP Pack ครับ ตัวแรกเป็น
ออฟสกูไดนะครับผมของกิตเตอร์ของเอวานั่นเองครับต่อไปเป็น Majesty Lord Master นะครับผม
Majesty Lord Blaster
SP นะครับจะเป็นตัวเริ่มไม่ใช่ตัวเริ่มเลยเกรด2ของเทเกลียนะครับผมแล้วสุดท้ายจะเป็น ลิลิมินะครับผม
คนนี้เป็นลิลิมิครับ
โอ้ดีอยู่นะของใช้หมดเลย
ได้
ใช้ได้ครับใช้ได้ดีเลย โอเคครับ ก็อันนี้หลังกล่องของกล่องที่ 9 นะครับเป็นออเดอร์ของ Kios กับ โรโรวาเนาะ แล้วก็ SP ครับ จะเป็นรอบนี้เป็นลิลิมิแล้วครับ คนสวย มี Majesty ครับในที่สุด แล้วก็
ออฟสกูได
อัลสกูไดชื่ออ่านยากนิดนึง แล้วก็มีเกียร์2เตเกียนะครับโอเคเราเข้าสู่กล่องที่ 10 นะครับ กล่องที่ 10 ละ
เกลือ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 
เราขอดูก่อนว่ามันมีเสกสามอันจริงหรือเปล่า
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว SP โอเค
ดีไหม
SP Pack นะครับผม เอวาเกรด1นั่นเองครับผม วิ่เกรด3คีออสตัวหลักนั่นเองครับเกรด2ทามายุระ
ทามายุระ
แล้วก็เป็นเกรด1ของโลโลวาครับผม
ก็กลางๆครับไม่แย่
กลางๆครับไม่แย่ครับผม
โอ้โห
ครับผมก็ ใบแรกครับใบสองใบสามก็ได้เป็น
มาแล้วครับ
มาครับ มาเจส10 ปี Sec นั่นเองครับผมยืนคู่กับเซนโดไอจิเลยนะครับผม
นางเอกของเรื่อง
ใช่ครับผมผมว่า
นะแล้วก็
อ่ะแล้วก็หลังกล่อง2ใบนะครับของธรรมยุระกับคีออสนะครับก็สรุปบล็อก10นะครับดูดีเลยครับมาครับ Sec 10 ปีใช่ไหมของชุดนี้มีของ10 ปีด้วยมาบล็อกที่10พอดีโอ้เท่จริงๆ
ใช่ครับเท่จริงครับ
ก็มีนี่ครับเอวาเกรด1ครับคีออสเกรด3นะครับ ธรรมยุระ herself นะครับเกรด2แล้วก็โลโลวาครับแหมมากันเกือบครบตีครับขาดคนเดียว แล้วก็นี่ครับ
พระเอกเรา
เด่นๆของเราพระเอก
ครับผม
โอเคครับงั้นก็เข้าสู่บล็อกที่11กันเลย
ไป มาครับเซกของ
SP หรือเปล่าครับ
LSP ครับพอดีครับ
อันนี้ SP Pack ครับ
ครับของ Kios เกต2นั่นเองครับโอ้
เอวาเกต 3
AYSP นะครับผม ฮิวกันเทคครับเอ้ยฮิวกันเวฟ
ฮิวกันลุกฮะฮิวกันลุก
ก็เป็นเกต2ออเดอร์ของ
ธรรมยุระนะครับ
คาริละนั่นเองครับ
โอเคครับก็สรุปยอด เดี๋ยวใช้เสียงก่อนใช้เสียงก่อนแป๊บนึง โอเคครับสรุปบล็อก11นะครับก็ นี่ครับคนสวยของเรานะครับเอวานเกรด3นะครับแหมงดงามจริงๆแล้วก็เป็นฮิวกันเวฟนะครับของสีเหลืองนะครับมีออเดอร์ธรรมยุระมาครับแล้วก็เกรด2คีออสครับแล้วก็หลังกล่องที่ได้มาครับจะเป็นของธรรมยุระกับโรโรวานนะครับ ก็เข้าสู่บล็อกสุดท้ายครับบล็อก12ครับ
เสียง
อืม
มาครับ
SP Pack ครับ
SP Hack Blaster Blade นะครับผม SP นะครับ คู่ K SP เกณฑ์1ครับแล้วก็เป็นธรรมิระไล่ลายเกณฑ์1ก็เป็นฮิวกันเวฟของสีเขียวนั่นเอง
สีเขียวนะครับ
มาครับผมซองนี้ครับ ได้ X Sec เป็น Phantom Blaster Overlord นะครับผม
เย่ สุดหล่อนะครับแหมมาปิดบล็อก
นี่ครับ
12 ของเราด้วยนะครับ โอเคครับ ก็บล็อกสุดท้ายของเรานะครับในรอบนี้นะครับ มาแล้วก่อนเลยครับ Blaster Blade ครับ เทรนะครับทำมาอยู่ละเกียรติ1ครับ แล้วก็เป็นฮิวกันเวฟของสีเขียวนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ topper หลังกล่องนะครับ เป็นออเดอร์เอวากับ ออเดอร์ของโลโลวาเนาะแล้วก็แน่นอนครับสุดหล่อของเรา Phantom นะครับ Overlord โอเคครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบนะครับสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนในวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Saw their icy frame. Frigid to the one in that cold they stand alone. Look at the throne in this harsh, frozen zone. They reach out hoping someday we'll see the heart is us.